สวัสดีค่ะ พบกับรายงานสถานการณ์น้ำประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2566 โดยศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เริ่มต้นด้วยสภาพภูมิอากาศโดยทั่วไปประจำวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย และทะเลจีนใต้แล้ว ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งทางด้านสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศ มีปริมาณน้ำรวมทั้งสิ้น 61,027 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น80%ของความจุอ่าง ปริมาณน้ำใช้การคงเหลือ 37,085 ล้านลูกบาศก์เมตร เฉพาะ 4 เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา มีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้น 18,274 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น73%ของความจุอ่าง ปริมาณน้ำใช้การคงเหลือ 11,578 ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับสภาพน้ำท่าลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง มีปริมาณน้ำไหลผ่านสถานีวัดน้ำ C2 จังหวัดนครสวรรค์ วัดได้ 288 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที น้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่สถานี C13 จังหวัดชัยนาทในอัตรา 80 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ด้านการจัดสรรน้ำในช่วงฤดูแล้ง ได้มีการจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค การเกษตร การรักษาระบบนิเวศ และการอุตสาหกรรม ทั้งประเทศไปแล้วกว่า 3,848 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วทั้งหมดคือภาพรวมสถานการณ์น้ำประจำวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ